โดนอีกแล้วครับเพื่อน <laughs> นวลจันทร์อีกแล้วครับเพื่อน
นจนจ นะจ๊ะ
นอจออีกแล้วครับเพื่อนๆ
นจนะจ๊ะ
อืมยังไม่ยอม โน่เรียบร้อยครับ มาอีกหนึ่งหน่วย นอจอมาอีกหนึ่งหน่วยครับ เต็มปากนะครับปากบนนะเพื่อนเห็นไหม ปากบนครับปากบน ตามสูตรเลย ตามสูตรของร้านเลยนะครับ ตามสูตรของร้านเลย โอ้โหฉีก อย่าดิ้นอย่าดิ้น เอาจก มาอีกหนึ่งหน่วยครับเพื่อนๆสวยงามครับนวลจันทร์